วิ่งนาน
ไม่วิ่งนานละเหนื่อย แก้มลิงตำบลแฉล ฝังกี่โลนะพี่ ถึง4 โลไหม มองไปข้างนู้นเป็นภูเขาฝั่งพัทลุงค่ะ เชื่อมต่อระหว่างสงขลากับพัทลุง4 โลเหรอ โอ้ยมองไปข้างหลัง